สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะ วันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาที เราอยู่ที่ปากน้ำสมุทรปราการนะครับบริเวณที่เราอยู่นี่คือเอ่อ ถนนถนนเส้นนี้นะฮะที่เป็นวันเวเนี่ยถนนสีถนนศรีสมุทร ตรงนั้นเป็นหอ เป็นหอชมเมืองสมุทรปราการนะ ถ้าจากถนนจากถนนศรีสมุทรตรงนี้ไปก็ทางซ้ายมือก็จะเป็นศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนะครับเห็นตรงนั้นนะแล้วก็เลยต่อไปก็เป็นสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานี สถานีปากน้ำนะ เลยไปก็เป็นโรงเรียนนายเรือเป็น ปู่เจ้าถนนปู่เจ้าแล้วก็ไปสำโรง สำโรงอ่าสำโรงอิมพีเรียลสำโรงแล้วไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีเหลืองที่สำโรงเลยไปก็เป็นบางนาไปอ่อนนุชไปอย่างนั้นนะฮะ นะฮะทางนี้นะฮะศรีสมุทรนะฮะ ส่วน ส่วนตรงนี้ จะเป็นจุดจะเป็นจุดต่อรถสายเรียกว่ามีเกือบทุกสายที่มีอยู่ในปากน้ำเนี่ยจะจะมาวิ่งอยู่ตรงนี้เกือบทั้งหมดเลย นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนอมรเดช ตรงนั้นโรงเรียนวัดพิชัยสงครามด้านหลังก็เป็นวัดพิชัยสงครามแล้วตรงนี้มีรถเมล์มีรถสองแถวเลยเต็มเยอะๆเต็มไปหมดเลย เออไปทางหมอชิดไปทาง โน่นนะ เข้าเมืองไปสนามหลวงก็มีนะ เดี๋ยวที่นี่ ผมจะมาตรงนี้คือผมจะมาค้นหาตรงนี้ฮะ อนุสาวรีย์ รถไฟสายปากน้ำอ่า เห็นไหมฮะ คือ ทางโน้นจะไปบางนาไปสำโรงนะฮะเราจะเดินย้อนกลับไปกับรถที่วิ่งมาจากทางนี้ตรงนั้นจะเป็นตลาดปากน้ำนะ เราจะเดินย้อนกลับลงไปที่ตลาดปากน้ำเขาบอกว่า ผมจะมาหาไอ้นี่ฮะ เอ่อ ทางรถไฟสายปากน้ำนะซึ่งเขาจะมีอนุสาวรีย์อยู่นะอนุสาวรีย์ทางรถไฟสายปากน้ำอ่ะทางรถไฟสายปากน้ำเนี่ยต่อมาเรียกว่ารถไฟสายกรุงเทพสมุทรปราการนะครับ เป็นทางรถไฟเอกชนที่เดินรถระหว่างสถานีรถไฟหัวลำโพงกรุงเทพมหานคร กับสถานีรถไฟปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ เป็นระยะทางนะฮะ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตรตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยสามสิบหกถึงพศสองพันห้าร้อยสาม เป็นทางรถไฟสายแรกของประเทศไทยนะฮะ ที่ก่อตั้งขึ้น ก่อนการเดิน ก่อนการเดินรถของรถไฟหลวงสายกรุงเทพอยุธยาถึงสามปีเรียกว่าทางรถไฟสายนี้เป็นทางรถไฟสายแรกของประเทศไทยนะเราจะไปดู อันนี้ห้าศูนย์แปดนะเสริมอโศก เราเดินย้อนกลับลงไปนะฮะตรงนั้นเป็น โรงเรียนวัด โรงเรียนอนุบาลวัดพิชัยสงครามแล้วก็ถนนตรงนี้เป็นวันเวออกมาก็เป็นถนนอมรเดชอ่า อ่านี่ก็ถนนศรีสมุทรนะฮะเราจะเดินย้อนเอ่อ ไปกับรถวิ่งสวนมาที่ถนนศรีสมุทร นะครับ เอาละครับ เขาบอกว่ามันจะมี ทางรถไฟ เออก็จะมีอนุสาวรีย์รถไฟสายปากน้ำอยู่ ตรงนี้นะ ด้านด้านขวามือของเราเนี่ยจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นจุดที่ก่อนแม่น้ำเจ้าพระยาจะไหลลงสู่ อ่าวไทยนะเขาเรียกว่าปากน้ำสมุทรปราการนั่นแหละแต่ชาวบ้านแถวนี้เขาจะเรียกว่าปากน้ำ <laughs> สั้นๆนะ นี่ฮะ มีรถ ปากน้ำสำโรงมีอะไรพวกนี้ ผมจะไม่รู้ว่า เขาบอกว่าอยู่ที่ถนน ถนนนารายณ์ปราบศึกซึ่งก็คืออยู่ข้างหน้าเนี่ย ไปดูว่าจะยังมีอนุสาวรีย์รถไฟ สาย สายปากน้ำหรือว่า ทางรถไฟสายแรกของประเทศไทย จะมีอนุสาวรีย์รถไฟอยู่ หรือเปล่า พาท่านมา อันนี้ประโคนชัยซอยสองนะเป็นเป็นเป็นซอยที่เรียกว่าเป็นซอยคนเดินหรือว่าจักรยานมากกว่า ไม่ ไม่ใช่รถใหญ่สัญจรนะ อินฟินิกมอล อ๋อ อันนี้ปากน้ำคลองด่านสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีประมงทะเลลึกกรมประมงนะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อันนี้รถไฟคลองด่านนะ เรามาจากคลองด่าน นี่ฮะผมให้ดู ตรงนั้นก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะ โอ้โห นะวินปากน้ำคลองด่านตีห้ายี่สิบถึงสิบเก้ายี่สิบ ผมจะไปเดิน เดินไปนี่ก็เป็น ตลาดปากน้ำนะ เดินย้อนลงไป โอ้ เนี่ยก็มีอนุสาวรีย์รถไฟสายปากน้ำเนาะเห็นไหมฮะตรงนี้มีตุ๊กๆอยู่เดินข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่ไง เดินมาไม่ไกลนะ จาก ถนนศรีสมุทรบรรจบกับถนนอมรเดชนะ เดินมาจากตรงนั้น ตรงต้นไม้ตรงนั้น ตรงก่อนถึงศาลากลางจังหวัด โอ้นี่ฮะ อนุสาวรีย์รถไฟนะผมจะเข้าเข้าไปดูตรงนี้ฮะ เนี่ยทางทางรถไฟสายแรกของประเทศไทยจะอยู่ตรงนี้ โอ้นี่สายห้าสามหก โอ้อยู่ดีเราก็พยายามจะเดินขวางไอ้ สายห้าสามหก ไปไหนเนี่ย หมอชิดสองขึ้นทางด่วน อ๋อนี่ นี่ฮะเป็นอนุสาวรีย์ รถไฟ สายแรกของประเทศไทยฮะอยู่ตรงจุดนี้อยู่บริเวณนี้อยู่ตรงนี้เลย มันรอจังหวะอยู่ฮะ ผมจะรอจังหวะข้ามอยู่ เอาละฮะผมจะข้ามแล้ววางแล้ว ผมจะข้ามแล้วผมจะไปพาท่านไปดูอนุสาวรีย์รถไฟฮะ นี่เห็นไหม นี่ก็วินมีมีวินมอเตอร์ไซค์อยู่ นี่มาดู พาท่านมาสำรวจดูเดี๋ยวมันจะมี จะมีคำอธิบายอยู่ตรงนั้นอยู่ผมจะอ่านให้ฟังนะ <laughs> จะอ่านให้ฟังว่าเขาเขียนว่าอะไร เดอะมอลล์บางกะปิปากน้ำรถตู้นี่ฮะเห็นไหม รถไฟสายแรกของประเทศไทยนะฮะนี่เห็นไหม ตรงนี้นะฮะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงได้เริ่มก่อสร้างรถไฟสายปากน้ำ เป็นรถไฟสายแรกของไทยก่อสร้างเสร็จในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า และได้รับพระราชทานสัมปทานให้บริษัทรถไฟปากน้ำนะของชาวเดนมาร์กดำเนินกิจการเป็นระยะเวลาห้าสิบปี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธีเปิด บริการครั้งแรกทรงเจิมที่หัวรถจักรรถไฟ เสด็จขึ้นประทับขบวนรถไฟพระที่นั่ง พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์จากสถานีปากน้ำเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถึงสถานีหัวลำโพง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบหก นะฮะ หรือรศหนึ่งร้อยสิบสองครับ อ่า รถไฟสายปากน้ำมีความยาว ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรมีสิบสถานีคือ หนึ่ง หัวลำโพง สอง ศาลาแดง สาม บ้านกล้วย สี่ พระโขนง ห้า บางนา หก สำโรง เจ็ด ศีรษะจระเข้ แปด บางนางเกง เก้า มหาวงศ์และก็สิบ สถานีปากน้ำนะฮะหมดระยะเวลาสัมปทานปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า รัฐบาลได้ซื้อกิจการจาก รัฐบาลได้ซื้อกิจการทั้งหมดจากบริษัทรถไฟปากน้ำเป็นกิจการของรัฐนะ นี่นะฮะ เริ่มต้นที่ตรงนี้นะ หรือจะพูดง่ายๆว่าเริ่มต้นที่หัวลำโพงมาสิ้นสุดที่ตรงนี้นะฮะ บริเวณนี้เลยนะครับ ผมจะพาเดินเอ่อ เดินวน นี่ฮะ ก็ ตอนนี้ทางรถไฟก็ได้กลายเป็นถนนสำหรับรถยนต์สัญจรแล้วไม่ ไม่มี ไม่มีตัวรางหลงเหลืออยู่ไม่มีไม้หมอนหลงเหลืออยู่เข้าใจว่านะ เออ เข้าใจว่ารถไฟน่าจะมาทางนี้แล้วก็มาสิ้นสุดที่สถานีแห่งนี้คือสถานี ปากน้ำตรงนี้เป็นแค่เรือข้ามฟากตัวนี้ก็จะข้ามฟากไปแล้วจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปอีกฟากหนึ่งแล้ว น่าจะไปพระสมุทรเจดีย์หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยว ผมถ่ายตรงนี้ก่อน นะฮะ โอเค ให้ท่านได้เห็นนะฮะ นะฮะอนุสาวรีย์ รถไฟ ที่ สถานีปากน้ำมาซึ่งเป็นรถไฟสายแรกของประเทศไทยจากหัวลำโพงมาปากน้ำมาสิ้นสุดที่ตรงนี้ก่อนจะข้าม ไปต่อไม่ได้แล้วถ้าไปต่อก็แม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว ตัวนี้ก็น่าจะเป็นแบบชุมชนเป็นตลาด ตั้งแต่สมัยนู้นแล้ว เอ่อ เดี๋ยวนะไล่มาตั้งแต่ปี สองพัน นู่นน่ะสองพันสี่ร้อยสามสิบหก ห้าร้อยสามหก สี่หกห้าหกหกหกหนึ่งร้อยสามสิบปีแล้วฮะ อ่ะ โอ้โห ยาวนานมากฮะผม ขออนุญาตไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม อากาศค่อนข้างร้อนเหลือเกินผมให้ท่านได้เห็นอย่างนี้นะฮะ เยี่ยมชมนะครับผม สวัสดีครับ